What's up baby ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมีข่าวด่วนจะมาประกาศให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ตอนนี้ซีรีส์ The Chaos Verse ของผมกำลังจะมีเสียงพากย์แล้ว ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด เรากำลังจะมีเสียงพากย์แล้ว พากย์ไทยนะย้ำไว้ก่อนนี่พากย์ภาษาอังกฤษ มันไม่มีใครที่ต้องทำหรอกใช่ไหมล่ะหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมจะมีนักพากย์คนใหม่มาพากย์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเพื่อนของผมเองนี่แหละ และตั้งแต่ episode ที่ สาม ลงไปตอนนี้ซีรีส์ Chaos Verse ก็จะมีเสียงพากย์แล้วนะครับ ซึ่งผู้พากย์ก็จะประกอบไปด้วยผมและก็เพื่อนผมเองนี่แหละ พากย์กันอยู่สองคนนี่แหละ อย่าคิดมากนะถ้าเกิดเสียงพากย์มันดูซ้ำซากจำเจไป มันต้องดัดเสียงเอา เพราะมันพากย์กันอยู่แค่สองคนนะครับ และเผื่อมีคนสงสัยนะว่าผมจะไปเอาเสียงพากย์ผู้หญิงมาจากไหน แน่นอน เดี๋ยวสักพักก็จะมีคนมาพากย์ให้ผมเพิ่มเลยแหละ ผมกำลังไปคุยกับเขาอยู่ตอนนี้ ซึ่งแน่นอนเราจะได้ดีไม่ช้า เสียงพากย์ผู้หญิงผู้ชายแย่ รู้สึกภูมิใจแฮะว่าซีรีส์ตัวเองจะมีเสียงพากย์ไทยแล้ว และข่าวใหญ่อย่างที่สองนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะได้มีซีซั่นสองกันแล้ว พูดแล้วมีซีซั่นสอง ด้วยความที่ผมกำลังไฟแรงลุกแบบสุดๆหลังจากที่ได้คนพากย์มา แน่นอนครับ ผมจะนั่งทำแบบสุดยอดไปเลย งานจะไม่เผาขอการันตีไปเลย นอกจากจะมีเสียงพากย์แล้วงานจะไม่เผาแล้ว เราจะมีให้ดูถึงซีซั่นสอง ซึ่งผมจะทำการปล่อยตัวอย่างไปนะครับ ซึ่งก็น่าจะมาในประมาณวันพรุ่งนี้ถึงวัน ผมไม่แน่ใจแฮะ อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ได้ ในช่วงที่มันกำลังจะออกมานะ เอาเป็นว่าระหว่างคนกำลังอดทนรอดู คุณก็สามารถดูตัวอย่างรอได้ก่อนนะ บอกเลย spoil เพียบ แล้วก็จะมีตัวละครตัวใหม่เพิ่มเข้ามาอีกเยอะเต็มไปหมด น่าจะนับได้ไม่หมดเลยแหละ แล้วก็ด้วยความที่นักพากย์เรามีจำกัด เราอาจจะต้องใช้นักพากย์คนเดิมกับตัวละครตัวอื่นด้วย เพราะฉะนั้นอย่าสงสัยนะทำไมเสียงมันซ้ำกัน ผมหานักพากย์เพิ่มยาก มันหาแทบไม่ได้เลย ผมไม่สนิทกับใครเลยอะ เอาเป็นว่าผมจะมาประกาศแค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้ รอดูตัวอย่างได้เลย แล้วก็สำหรับคนที่อยากดูซีซั่นต่อไปแล้วก็ตอนต่อไป รอได้เลยครับ ไม่นานหรอกได้ดูแน่ๆ สักวันหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่ Adios amigos bye bye บายบาย